สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ซึ่งในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ไทยหรือว่าภาพยนตร์ต่างประเทศ ก็กำลังแข่งกันทำรายได้กันอย่างสนุกเลยล่ะครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องfilm20ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณฉลองครับ โดเนทมาสนับสนุนรายการ 300 บาท คุณสมชาย 31 บาท คุณธนวัฒน์ 25 บาท คุณดาดาโพจากเมียนมา 80 บาท คุณพิเชษ 235 บาท คุณสุวิมล 25 บาท คุณตรี 35 บาท คุณพันธนะ 199 บาท คุณณภาวุฒิ 50 บาท คุณรังสรรค์ 28 บาท คุณภาวินี 199 บาท คุณวัชรเดช 100 บาท และคุณบัณฑิต 99 บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเรา ให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 17 มิถุนายน 2024 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปดูพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับกับ Bad Boys Ride or Die คู่หูขวางนรกลุยต่อให้โลกจำ การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย Sony Picture กับเรื่องราวภารกิจใหม่ของ2ตำรวจคู่หูจากไมอามีโดย Bad Boy ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป 100 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 214.6 ล้านเหรียญครับ โอ้โห Bad Boy ภาคนี้ถือว่ากระแสการตอบรับดีเลยทีเดียวครับ เข้าฉายเพียง 2 สัปดาห์เท่านั้นตอนนี้ หนังก็สามารถทำรายได้คุ้มทุนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันดูครับว่า Bad Boy ในภาคนี้สุดท้ายแล้วจะสามารถกวาดรายได้ไปได้มากขนาดไหนครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ The Watchers ภาพยนตร์แนวฮอเรอร์จากค่าย New Line Cinema และ Warner Brothers เรื่องราวของหญิงสาวหลงป่าที่ไปพบกับหลุมหลบภัยพร้อมกับคนแปลกหน้าอีก 3 คน โดย The Watchers เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างนะครับ และก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 23.2 ล้านเหรียญครับ ไปต่อกับแอนิเมชันเรื่องนี้ครับกับ Haikyuu The Dumpster Battle คู่ตบฟ้าประทานศึกที่กองขยะแอนิเมชันแนวคอมเมดี้ดราม่าจากค่ายโตโฮประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เข้าฉายที่ญี่ปุ่นมาตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์แล้วนะครับ ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้าง และก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 86.9 ล้านเหรียญ มาดูแอนิเมชันทางฝั่งฮอลลีวูดกันบ้างนะครับกับ The Garfield Movie ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวคอมเมดี้ผจญภัยจากค่าย Sony Pictures กับเรื่องราวการทำภารกิจของสองแมวพ่อลูก โดย The Garfield Movie เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไป 60 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 217.7 ล้านเหรียญ กาฟิลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่กระแสการตอบรับค่อนข้างดีครับ หนังคุ้มทุนไปตั้งแต่สัปดาห์ที่ 2 ที่เข้าฉายครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าจะทำกำไรให้กับทางโซนี่ได้มากน้อยขนาดไหนแล้วครับ แต่เรื่องนี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ครับกับ If เพื่อนในจินตนาการ ภาพยนตร์แนวคอมเมดี้จากค่าย Paramount Picture เรื่องราวของเด็กหญิงที่ค้นพบว่าตัวเองสามารถมองเห็นเพื่อนในจินตนาการได้ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไป 110 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 173.5 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ 220 ล้านเหรียญนะครับถึงจะคุ้มทุน ซึ่งรายได้ตอนนี้ก็ดูแล้วค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ แต่ก็ยังถือว่ายังอยู่ในเส้นทางที่ยังสามารถคุ้มทุนได้อยู่ครับ ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ 19 บาท จากปกติ 209 บาท แถม YouTube Music มูลค่า 129 บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม VIU Premium ให้อีก 1 เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไป พี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา @cat4k กันนะครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ The Strangers Chapter 1 อำมหิตฆ่าไม่สน ภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย Lionsgate เรื่องราวของคู่รักที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากแก๊งโรคจิตใส่หน้ากาก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ 8.5 ล้านเหรียญเท่านั้นครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 40.1 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ถือว่าได้กำไรหายห่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งทาง Lionsgate ก็เตรียมไว้ว่าจะสร้างทั้งหมด 3 ภาคนะครับ ดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาครับ โปรเจกต์ได้ไปต่ออย่างแน่นอน ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Challengers ภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าจากค่าย MGM และ Warner Brothers ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของเซนเดยา โดย Challengers เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 26 เมษายน ใช้ทุนสร้างไป 55 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 142 ล้านเหรียญ ผมว่าตัวเลขรายได้ของเรื่องนี้น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหนังค่อนข้างจะแผ่วแล้วนะฮะ เก็บเพิ่มมาได้ประมาณ 4 ล้านเหรียญครับ แต่สัปดาห์นี้เนี่ย เก็บเพิ่มมาได้ถึง 50 กว่าล้านเหรียญเลยครับ มันค่อนข้างกระโดดแบบแปลกๆฮะ แต่ถ้าตัวเลขไม่ผิดพลาดเนี่ยเท่ากับว่า ตอนนี้ Challenger จากล่อแร่ล่อแร่กลายเป็นหนังได้กำไรไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามา confirm กันอีกทีนึงครับว่าสุดท้ายแล้วตัวเลขรายได้ที่เราเห็นณขณะนี้ของภาพยนตร์เรื่อง Challenger เนี่ยเกิดการผิดพลาดขึ้นหรือเปล่าครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ The Fall Guy สตันแมนคนจริง ภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย Universal Pictures เรื่องราวภารกิจตามหาคนดังที่หายไปของหนุ่มสตันแมน โดย The Fall Guy เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไป 125 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 169.8 ล้านเหรียญ ตรงนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ 250 ล้านเหรียญครับถึงจะคุ้มทุน ซึ่งดูแล้วเนี่ยโอกาสที่จะคุ้มทุนยากมากๆแล้วครับสำหรับ The Fall Guy ไปดูรายได้เรื่องนี้กันต่อครับกับ Kingdom of the Planet of the Apes อาณาจักรแห่งพิภพวานร การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าผจญภัยจากค่าย 20th Century Studio กับปฐมบทเรื่องราวของวานรยุคใหม่ โดยพิภพวานรในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไป 160 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 374.5 ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ก็เริ่มเก็บกำไรได้บ้างแล้วนะครับตอนนี้ แต่เรื่องนี้สิครับยังคงน่าเป็นห่วงมากๆครับกับ Furiosa: A Mad Max Saga การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นสุดระห่ำจากค่าย Warner Brothers ที่ในภาคนี้จะย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวของตัวละคร Furiosa ตั้งแต่วัยเด็ก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไป 168 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 160.1 ล้านเหรียญ เรื่องนี้เข้าฉายมาประมาณ 5 สัปดาห์แล้วครับ แต่ว่าหนังยังทำรายได้ไม่ถึงครึ่งทางที่จะคุ้มทุนเลยครับ ดูแลสถานการณ์ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับสำหรับ Mad Max ในภาคนี้ ไปต่อกันที่ภาพยนตร์ที่มาแรงที่สุดในสัปดาห์นี้ครับกับ Inside Out 2 มหัศจรรย์อารมณ์อลเวง 2 การกลับมาอีกครั้งของแอนิเมชันแนวคอมเมดี้จากค่าย Pixar Studio และ Disney กับเรื่องราวของศูนย์สั่งการทางอารมณ์ของไรรี่ เด็กสาวที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยรุ่น โดย Inside Out 2 เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไปมากถึง 200 ล้านเหรียญครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 295 ล้านเหรียญ โอ้โห ก็ถือว่าทำรายได้เปิดตัวได้ดีมากๆครับ ถึงแม้เรื่องนี้จะใช้ทุนสร้างไปค่อนข้างสูงครับ แต่ถ้ารายได้ยังคงแรงต่อเนื่องแบบนี้ ไม่แน่สัปดาห์หน้าก็น่าจะสามารถคุ้มทุนได้แล้วนะครับ ไม่แน่ก็อาจจะทำรายได้ขึ้นไปแซงพวกกลุ่มหนังหัวแถวได้เลยนะครับ เรื่องนี้ต้องรอติดตามกันดูแล้วครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับเริ่มจากภาพยนตร์เรื่องอนงค์ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องราวความรักระหว่างคนกับผีที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ136 ล้านบาทครับ ภาพยนตร์เรื่องเทอม 3 ภาพยนตร์แนวฮอเรอร์จากค่ายสหมงคลฟิล์มที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 80 ล้านบาทเทอม 3 นี่ก็ใกล้จะเป็นหนังไทย100 ล้านอีกหนึ่งเรื่องในปีนี้แล้วครับ ปิดท้ายกับภาพยนตร์เรื่อง Breaking Cycle อำนาจศรัทธาอนาคตที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 3,800,000 บาท เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 17 มิถุนายน 2023 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตุลธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง